สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 5 นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่ 3 ก่อนนะครับ ลาวพัฒนานะครับวันที่3นะครับผลออก 913798นะครับ913798นะครับเลขล่าง ที่เล่นกันที่ลาวและริมฝั่งโขงเนาะจะเป็นหลักแสนกับหลักหมื่นนะครับออกเลขล่างก็คือ 91ส่วนเลขล่างนะครับที่เล่นกันทั่วไปนะครับก็ใช้หลักพันกับหลักร้อยนะครับออกเลขล่างนะครับออก 37 ส่วน 3 ตัวนะครับ789ขอไปครับ798 2 ตัวก็ 98 เนาะนะครับ ครับก็แนวทางของผมนะครับให้ที่เลข 2 เน้นที่เลข 2 หลุดนะครับส่วนตัวที่เข้าคือเลข 8 เนาะ8ก็ผมก็ พูดอยู่นะครับเลข 6 เนี่ย นะครับให้ 26 ระวัง 29 นะครับถ้าว่าใครได้ดูคลิปถ้าว่าจับเลข 8 อีกตัวนึงก็จะเป็น 86 82 89 นะครับ เนี่ยก็จับให้เนี่ยถ้าจับ ก็หลุดไปนะครับก็มันกลับหัวเนาะนะครับ 26 ก็ได้หรือว่า 86 ก็ได้ แต่ไปเลข 9 นะครับก็ถือว่าเข้าวิ่งโลดอย่างเดียวนะครับสำหรับลาวพัฒนา กลับมาตามมาต่อวันที่ 5 นะครับ วันที่ 5 เดือน 12 2568ก็ไปเนาะวันที่ 5 แนวทาง ขออภัยครับ ลาวพัฒนานะครับ ปากกาผมไม่ค่อยออก กับลาวพัฒนา วันที่ 5 เดือน 12 2568 นะครับวันนี้ชุด เลขเด่น ใส่เลขเด่นก่อนนะ วันนี้เลขเด่นผมให้ที่ 7กับเลข1กับเลข7กับเลข1นะครับ ส่วนชุดวินนะครับ7 1 5 4 2 7 1 5 4 2กับ7 1 5 4 2นะครับชุดวิน ตัวที่ผมเน้นให้นะครับวันนี้เน้นให้ที่เลข7เนาะก็จับให้ วันนี้จะจับให้แค่4ชุดเนาะ ก็หลุดติดเลขเบิ้ลด้วยวันนี้นะครับใครจะเล่นก็จับเลขเบิ้ลได้เนาะ ก็เลขเด่นไปเบิ้ล7711นะครับ เน้นที่7นะครับเจาะให้ที่71 75 74แล้วก็54 54ก็คือเลข ตัวประกบมาด้วยกันนะครับ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมจับให้2ชุดนะครับจะเป็น715แล้วก็154ส่วน4ตัวนะครับก็จะเอาไปตัดเล่นก็ได้เนาะ7154ตัวที่ติดเลข7 7ผมคิดว่ามันน่าจะลงล่างเนาะเฮ้ยขึ้นไป เขาเรียกว่าอะไรเข้าล่าง ถ้า1มาก็น่าจะไปติดที่1บนนะครับฉะนั้นชุดที่ผมเน้นให้ก็อาจจะเป็นชุดนี้นะครับ เน้นใน2ชุด ก็74กับ54ครับก็ตามนี้เนาะครับสำหรับแนวทางใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่5เดือน12 2568โชคดีทุกท่าน ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ